ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็เซียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางจากเมืองนอกล่ะครับ หลานชายเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้วหลานชายก็เข้าอยู่ครับ ครับ นี่ก็เป็นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็เป็นเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ คืนนี้ครับ วันที่ 19 เนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ 19 มิถุนา 66 ล่ะครับ ครับ เลขหลานสาวเนาะครับเนาะ เลขหลานสาวครับ ลาวพัฒนาเนาะ ครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้อยู่ครับ 82 เนาะครับเนาะ มันเข้า 982 เลขสามตัวครับ เลข 09 09 เลขสองตัวครับ เลขสองตัวก็อยู่ข้างบนเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่จับมาให้เนาะครับ ครับ เป็นเลขสามตัว 091 ครับ ก็มันเป็นเลขสองตัวเนาะครับเนาะ 09 ครับ ครับ FC ก็สิได้นำกันทุกผู้ทุกคนอยู่ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามให้เซียงยา กดไลค์ครับ กดแชร์ให้นำครับ เพื่อบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางดีๆ จากเซียงยาพาเลาะครับ วันนี้ก็มีแนวทางจากเมืองนอกอิสราเอลแล้วครับ ครับ เมืองนอกจากอิสราเอลเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นเลขลาวของหลานสาวเด้อครับเด้อ ครับ ก็เข้า 82 เนาะครับเนาะ 82 เต็มๆ ครับ ครับ วิ่งรูดเพิ่นก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ ครับ รูดมันออกรูด 2 ครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็ได้หลายตัวเติบอยู่ ได้เทิงเด้งเทิงทุกอย่างแหละครับ ครับ ครับ แนวใดเนาะ อันนี้เป็นของหลานสาวลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ตามต่อเด้อครับเด้อ ตามต่อเซียงยาพาเลาะครับ นี่ก็เป็นเลข นี่เป็นเลขของ ครับ เมืองอิสราเอลครับ งวดวันที่ 16 เด้อครับเด้อ ยืนยันครับ วันที่ 16 มิถุนา 66 ครับ ครับ เพิ่นก็เข้ากลมให้แล้วครับ กลมๆ เต็มๆ แล้วครับ ครับ มันออก 30 เนาะครับเนาะ เลขงวดเมื่อกี้นี่ เลขงวดเมื่อกี้นี่ออก 30 ครับ เข้า 30 เต็มๆ ครับ ครับ ก็บนมันออก 72 เนาะครับเนาะ บนมันออก 72 ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ เพิ่นจับคู่มาให้บ่ถืก เพิ่นวงกลมให้ถืกอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาลงมาล่างเนาะครับเนาะ ครับ มันเป็นเลขบนครับ เป็นเลขบนครับ 725 ครับ งามอยู่ครับ เลขตัวนี้ 725 72 ครับ มันออกกับ 72 ก็ถือว่าของเพิ่นก็มาดีตลอดนะครับเด้อ ครับ เข้าตลอด เข้าทุกงวดครับ บ่มีหลุดจักงวดครับ ครับ คำว่าหลุดนี่บ่ค่อยมีนะครับ ที่เชียงยาพาเลาะเบิ่งมาเนาะครับเนาะ ครับ นี่ก็ 30 นะครับเด้อ เบิ่งเต็มๆ ครับ นี่ 30 ยืนยัน งวดวันที่ 16 งวดที่แล้วล่ะครับ ครับ งวดนี้ก็เฮาก็มาตามต่อนะครับเนาะ เพิ่นได้เอาตัวเลขมาแล้ว ครับ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้แล้วครับ เป็นตัวเลขของอิสราเอลนะครับเนาะ ครับ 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 นี่ก็เป็นงวด นี่เป็นงวดของวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับเด้อ ครับ ครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นแล้วครับ ครับ เลขของเพิ่นก็ให้แต่บนอย่างเดียวครับ แล้วแต่สิบนสิล่าง แล้วแต่ FC สิคิดเอาครับ จับใส่มานำกันก็ได้ครับ ครับ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้คัดครับ เหลือโค้งสุดท้ายเนาะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ ชุดนี้เป็นโค้งสุดท้ายครับ เป็นโค้งสุดท้าย อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นก็ว่าได้ครับ ครับ ส่งมาให้ใหม่ๆ เนาะครับเนาะ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็เบิ่งไว้ครับ พิจารณาไว้ครับ เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ทางช่องก็ได้ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางครับ บ่มีหยังมากมายเนาะครับเนาะ ลอตเตอรี่ก็พากันจับไว้ก็ได้ครับตอนนี้ครับ 290 นี่ครับ 290 782 เลขสามตัวนะครับ 5250 ครับ 250 มีสามหางเนาะครับเนาะ มีสามหางครับ สามคู่ก็ว่าได้ครับ เลขก็บ่มากมายดอกครับ เลขของเพิ่นก็มีอยู่ทั้งหมดหกคู่เนาะครับเนาะ เลขเมืองอิสราเอลครับ ชุดตามต่อนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมครับ 66 ครับ เพิ่นชุดนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้เน้นนะครับ ครับ ก็ยังแบบที่ว่าส่งมาให้ FC พิจารณาเบิ่งครับ ครับ ส่งมาเนิ่นๆ เพื่อสิได้พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าตัวใดมันงาม ตัวใดมันถืกสายหูสายตา FC ก็ว่าได้ครับ เพิ่นก็สิได้ ซุมเฮาก็สิได้พิจารณาเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ครับ ก็อันนี้ก็สำนักอิสราเอลครับ สำนักอิสราเอลครับ ของหลานชายเด้อครับเด้อ เลขหลานเมืองอิสราเอลครับ เพิ่นจับคู่มาให้บนก็มีอยู่หกคู่เนาะครับเนาะ เป็นเลขล่างครับ เลขสองตัวไปทั้งบนทั้งล่างก็ว่าได้ครับ ครับ 70 70 75 78 ครับ 78 เนาะครับเนาะ 40 81 80 ครับ เลขหกตัวครับ เลขหกคู่ครับ มีเลขอยู่ทั้งหมดหกคู่ครับ ผู้ใดมักก็จัดเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ครับ นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับ รอกดติดตามไว้ครับ รอโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ กดติดตามไว้เพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางดีๆ จากเซียงยาพาเลาะครับ เซียงยาพาเลาะสิได้จัดมาให้ครับ ครับ มักสำนักใดครับ ติดตาสำนักใดก็เซียงยาก็คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มาก็เซียงยาก็สิได้ไปติดตามมาให้ครับ แต่ละสำนัก แต่ว่าทุกสำนักเซียงยาลงไปก็เซียงยาก็สิตามมาคือเก่าล่ะครับ คือมื้อนี้ก็มาติดตามของอิสราเอลก่อนครับ อิสราเอลของหลานชายมาก่อน เขาก็ติดตามไปก่อนเนาะครับเนาะ เพิ่นให้เลขวิ่ง เพิ่นก็วิ่ง 7 กับ 0 นะครับเด้อ ครับ เลขวิ่ง 7 กับ 0 จับคู่มาให้ 70 75 78 ครับ 408 81 80 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขสามตัวเพิ่นก็มีอยู่ครับ บ่หลายคู่เนาะครับ สามคู่เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นเน้นมากก็รอโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ ชุดโค้งสุดท้ายของเพิ่นก็ถือว่าเข้าครับ ชุดเต็มของหลานชายก็ได้เบิ่งไปนำกันครับ อันนี้ชุดโค้งสุดท้ายของเพิ่นก็เข้าครับ 30 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ เข้า 30 เต็มๆ แล้วครับ วงกลมมาให้ครับ เข้าทุกงวด งวดที่แล้วก็เข้าครับ ครับ งวดนี้ก็ผู้ใดเคยติดตามเซียงยาพาเลาะก็สิเห็นนะครับเนาะ ครับ คลิปของหลานชายเมืองอิสราเอลครับ ถ้าบ่เห็นช่องเซียงยาก็ไปเบิ่งช่องของเก๋ลำไยพารวยเด้อครับเด้อ ช่องเก๋ลำไยพารวยก็ลงคือกันครับ ลงคือกันครับ ลางเทื่อมันก็สับสนกันเนาะครับเนาะ ครับ ระหว่างเก๋ลำไยพารวยกับเซียงยาพาเลาะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นชุดเต็มของเพิ่นแหละครับเนาะ ชุดเต็มของเพิ่นครับ ก็ชุดที่แล้วก็ ชุดเต็มที่แรกก็ ที่แล้วก็เซียงยาก็บ่เห็นเนาะครับเนาะ หาบ่พ้อครับ อันนี้ยืนยันว่าชุดโค้งสุดท้ายของเพิ่นเข้านะครับ ครับ ครับ ฝากกดติดตามไว้ได้เด้อครับเด้อ ครับ กดติดตามหลานชายเมืองอิสราเอลครับ ครับ หลานชายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ครับ เชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ครับ ขอให้พี่ให้น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ